สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหลิว คุณครูมะลิ และคุณครูอ้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่อง โรงเรียนของฉัน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆนั้นนะคะ เราจะต้องสวัสดีกันทุกวันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมะลิและคุณครูอ้อยก็จะมาพาเด็กๆ ร้องเพลงประกอบท่าทางเพลงสวัสดีกันนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสวัสดีแบบที่ 1 จบลงไปแล้วนะคะ เราลองมาฟังคุณครูมะลิและคุณครูอ้อย มาร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงสวัสดีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ คงจะไปทำตามที่คุณครูมะลิและคุณครูอ้อย ได้สอนเด็กๆกันไปนะคะ แล้วอย่าลืมลงคลิปมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ